ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมากับสตีฟฝรั่งขายรถอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปีปี สองพันสิบสอง นะครับผมนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับสีขาวใสๆเลยนะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นนะครับผมกับปี สองพันสิบสอง นะครับผมถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับถือการใช้การใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมนี่นะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมติดต่อผมมาได้นะครับผมที่ ศูนย์เก้าสาม นะครับ เก้าแปดสาม ห้าแปดสี่สี่ ได้เลยนะครับผมนี่นะครับคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะครับผมคันนี้ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยขัดสีด้วยนะครับผมคันนี้อ่าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับหรือใครอยาก ทักมาติดต่อทักเรื่องคันอื่นหรือว่าคันนี้นะครับทักมาได้ใน ไอ ดี Kempy ศูนย์สอง นะครับ K E M P Y ศูนย์สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับผมสามารถทักมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม ผมคุยพร้อมคุยตลอดเลยนะครับโอเคคันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับผมเป็นตัว สองพันสิบสอง สีขาวนะครับผมเรทผ่อนต่อเดือนคันนี้อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน กว่าบาทนะครับผมนะครับไม่เกิน สี่พัน กว่าบาทแน่นอนนะครับต่อเดือนนะครับผมราคาเต็มเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับถือว่าไม่แพงเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์แค่แสนสามกับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ สวยงามมากๆนะครับคันนี้นะครับ Vios นะครับผม หนึ่งจุดห้า อี นะครับผมจะพาไปดูกระจังหน้ากันเลยนะครับผมนี่นะครับ กระจังหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีโลโก้ Toyota นะครับเช่นเดิมนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นโครเมียมนะครับผมเป็นสองเส้นนะครับแล้วก็จะมีเส้น อ่าโคมรอบๆนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนะใครซื้อไปก็จะได้วัดทะเบียนสวยๆไปด้วยนะครับอันนี้ไปด้วยนะอ่านะครับ คันนี้จะมี ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับคันนี้นะครับผมนี่นะครับ <coughs> สวยๆนะครับแล้วมี bumper มาด้วยนะครับคันนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยคันนี้นะ โคมไฟนะครับยังใสๆอยู่เลยนะครับผมครับสำหรับรถปีสิบกว่าปีนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ด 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 ปีใช่ไหมครับเออสิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วครับคันนี้นะ โคมไฟยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นโคมไฟแบบ multi reflector นะครับคันนี้นะครับผม นี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับโคมไฟอีกด้านนึงนะครับ นี่นะครับใสๆเลยนะครับผมนี่นะ สวยๆเลยคันนี้นะครับผมนี่นะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับผมผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน เท่านั้นเองนะครับผมหรือราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ อ่านะครับคันนี้ครับอ่าแก้มข้างรถนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็จะมีชื่อเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับผมอ่านี่นะครับผม อ่ามาดูแม็กล้อกันบ้างนะครับนี่นะครับแม็กล้อนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับแม็กล้อเดิมๆจากบริษัทเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับนี่นะครับล้อจะเป็นแบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับคันนี้นะครับผมนี่นะ อ่าสวยๆเดิมๆนะครับรอยถลงถลอกไม่ค่อยมีนะครับผมคันนี้นะรถจะสิบกว่าปีนะครับผมนี่นะครับ ดอกยางเหลือเต็มๆเลยนะครับใช้ได้ยาวๆใครซื้อไปใช้ได้อีกยาวๆเลยครับผมนี่นะครับผมหัวชงหัวโช้คนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับผมนี่นะ สนใจติดต่อผมมาได้นะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้นะครับผมนี่นะครับ แก้มข้างรถนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับ สีขาวนะครับผมคันนี้นะ จะประมาณนี้นะครับ แก้มข้างรถนะครับผม อ่ากระจกนะครับผมกระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยทั่วคันแล้วนะครับผมนี่นะครับ กระจกเป็นของ Toyota นะครับ เดิมๆจากบริษัทเลยนะครับผมคันนี้นะ นี่นะจาก Toyota เลยนะครับผมคันนี้นะ ทุกบานนะครับผมนี่นะจาก Toyota นะครับผมคันนี้ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ กระจกข้างหน้าก็เช่นกันนะครับผมนี่นะ จาก Toyota เช่นกันนะครับผม นี่นะ นี่นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมออกเลยนะครับผมคันนี้นะครับนี่กระโปรงหน้ารถนะครับผม ใสๆเลยนะครับผมไม่มีลงไม่มีรอยนะครับผมนี่นะ อ่าผมจะพาไปดูภายในรถกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่นะภายในรถ คันนี้นะครับ นี่นะ อ่าคันนี้นะครับผมอ่าพวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบพวงมาลัยปกตินะครับ ไม่ใช่แบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับผมเบาะหนัง สวยๆเลยนะครับแน่นๆนุ่มๆเลยนะครับผมไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยย่นนะครับผมนี่นะครับเบาะหลังข้างหลังเช่นกันนะครับ สวยๆเลยนะครับผมซิทบง seat belt อะไรครบนะครับผ้ารองข้างล่างครบหมดเลยนะครับผมทุกอย่างครบให้หมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับผม นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ แดชบอร์ดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นกว่าครับ กับปีรถ สองพันสิบสอง นะครับหรือ สองพันสิบเอ็ด นะครับผมมันจดจด สองพันสิบสอง นะแต่เป็นรถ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  สองพันสิบเอ็ด นะครับผมอ่า รถสิบกว่าปีนะครับไมล์เพียงแค่แสนสามกับราคาแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะครับนี่นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมขับสบายแน่นอนนะครับคันนี้แอร์เย็นปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูเลย ว่าแอร์เย็นไม่จริงจริงไม่จริงนะครับผมอ่าแล้วคันนี้นะครับผม นี่คันนี้คันนี้เป็นปรับกระจกแบบไฟฟ้านะครับผมนี่นะ ตรงนี้เลยนะ สามารถปรับได้เลยตามใจชอบนะครับผมคันนี้ ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ปรับกระจกข้างตรงนี้นะครับผมอ่า ปรับได้เลยนะครับ อ่าแอร์อะไรเออตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแฮนด์เบรกนะครับผมอ่าหน้าตากุญแจน่าจะประมาณนี้นะครับผมอ่าจะมีประมาณนี้คันนี้จะเป็นแบบเสียบกุญแจสตาร์ทนะครับ ไม่ใช่แบบ push start นะครับผม อ่าสวยนะครับคันนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดเลขไมล์ให้ดูนะครับผม นี่นะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเท่านั้นเองนะครับ น้อยมากๆเลยนะครับผมแอร์เย็นปกตินะครับผมผมใช้อ่าผมจะเปิดเครื่องตอนแล้วก็ไปรีวิวเครื่องยนต์ให้ดูนะครับผมโอเค ผมพาไปดูพวกขนนงขนน็อตกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่าโอเคไหมครับ ไปไปดูหัวน็อตดีกว่า เดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวผมพาไปดูที่หลังนะครับ นี่นะหัวนงหัวน็อต นี่นะครับผมเดิมๆเลย ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นะครับสวยๆเลยนะครับผมคันนี้ นี่นะ หัวนงหัวน็อตนะครับผม เดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าผมจะพาไปดูข้างหลังรถนะครับผมไป นี่นะ ข้างรถก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมก็จะมีเขียน Vios แล้วก็จะมีโลโก้ Toyota แล้วก็มีตัว E เป็นชื่อรุ่นนะครับผมนี่นะ ไฟก็สว่างยามค่ำคืนแน่นอนครับเดิมๆจากบริษัทเช่นกันนะครับอ่ากระจกหลังก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับผมนี่นะกระจกหลังก็ติดฟิล์มให้สวยๆเลยนะ นะครับ ครับอ่าหลังคาบนนะครับผมไม่มีลงไม่มีรอยนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักมามาก่อนนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมคันนี้นะ อ่าผมจะเปิดข้างหลังให้ดูด้วยว่าใส่พื้นที่ได้เยอะขนาดไหนนะครับ อ่า สามารถเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะผมลืมบอก ดึงตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ามันจะเด้งขึ้นมานะครับ นี่นะครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่ข้างหลังก็พื้นที่ใช้ได้เลยนะครับ ใส่ได้หลายอย่างแล้วใส่ได้หลายไปเที่ยวได้หลายวันเลยนะครับ เป็นเดือนยังได้เลยนะครับ ผมใส่ได้เยอะมากๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับคานบนรถนะครับ ผมนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมนี่นะตรงนี้ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะอ่า ครับเม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรนะครับ เดิมแน่นอนนะคันนี้นะครับ ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรมานะครับ เดิมๆจากบริษัทเลยนะครับ นี่นะครับ ยางอะไหล่นะครับ ผม นี่นะมันมีครบนะครับคู่มุงคู่โมครบนะครับ ผมทางยางลาดมะพร้าวนะครับ ผมนี่นะแปลว่าเดิมแน่นอนนะคันนี้นะครับ ผมเม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรครบดีนะครับ สวยๆเดิมๆเลยคันนี้นะครับใครติดต่อใครใครชอบนะติดต่อผมมาได้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด สาม ห้า แปด สี่ สี่นะหรือ add ไลน์ผมมาได้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม นะครับราคาแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคันนี้เลยผ่อนต่อเดือนสี่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะนี่นะหัวนงหัวน็อตนะ เดิมๆหมดเลยนี่ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดิมๆเลยนะครับอ่าโอเคข้างหลังนะครับประมาณก็จะประมาณนี้นะข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไป อ่านี่นะครับห้องเครื่องยนต์นะครับผมห้องเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะ นี่นะครับเครื่องยนต์สั่นดีปกติเลยนะครับผมเครื่องยนต์ตั้งแต่ปีสิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมนี่นะสั่นไปได้ปกตินะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องแบบสี่สูบเรียงเลยนะครับเป็นเครื่อง Dual วี ที ไอ นะครับคันนี้นะครับผมหรือว่าเครื่อง วี วี ที ไอ นั่นเองนะครับผมนี่นะคันนี้นะ นี่นะครับสั่นปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะเดี๋ยวสวยเดิมๆเลยคันนี้นะครับผม นี่นะครับเครื่องยนต์นะครับ นี่นะ หมุนใช้ได้ปกตินะครับผมเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไม่มีอะไรกังวลนะครับผมพัดลมข้างหน้านะครับผมใช้ได้ปกติเช่นกันนะครับนี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม หัวนงหัวน็อตนะครับผมผม ไม่ได้ตรงไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับผมนี่นะครับ เดิมๆเช่นกันเลยนะคันนี้นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะหัวโช้คนะครับผมนี่นะ เดิมๆเลยนะคันนี้นะครับผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาทั้งสิ้นเลยนะคันนี้นะผม นี่นะครับ อ่ามาดูหัวโช้คฝั่งนี้ด้วยนะ นี่นะครับสวยๆเลยนี่ เม็ดองเม็ดอาร์เม็ดตรงเม็ดน็อกนะครับผมผมจะไม่พูดเรื่องน็อตเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคนคอมเมนต์ มาอ่าล้อเลียนผมนิดนึง <laughs> เพราะผมพูดเรื่องเป็นน็อตเยอะไปหน่อยโอเคแล้วกันสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมโอเคนะใครใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ตามเบอร์ที่ผมลงไว้นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด สาม ห้า แปด สี่ สี่ได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยาก add ไลน์ผมมาได้ก็ add ไลน์มาได้ที่ Kempy ศูนย์ สองนะครับ K E M P Y ศูนย์ สอง นะครับผม รถจะอยู่ <coughs> ขออภัยครับ รถจะอยู่ตรงช่วงเสรีไทยนะครับผมตรงเอ่อสีใกล้ๆตรงสี่แยกสวนสยามสี่สี่แยกสวนสยามตรงเสรีไทยครับผมช่วงประมาณเสรีไทย เอ่อซอยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ ตรงข้ามนะครับผมอ่า นะครับใครสนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับ ทักมาได้เลยเดี๋ยวผมส่งส่ง location ไปให้ได้เลยนะครับผมอ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับคันนี้ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับราคาแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเด็ดผ่อนต่อเดือนแค่สี่พันบาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะอ่าใครสนใจติดต่อผมมาได้เลยนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่ดูนะครับผมสวัสดีครับ